สวัสดีครับพวกผมตาทิศทอล์กวันนี้มาเข้าเรื่องกันต่อเลยกับปลูกผักแบบระบบน้ำนิ่งนะครับ วันนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนการทำนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีสิ่งแรกเลยนะ นี่คือกล่องโฟม กล่องโฟมตัวนี้ผมไปขอมาจากร้าน กุ้งสดปลาหมึกสดนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงขอกล่องนี้ได้นะ เพราะว่ากล่องเขาสภาพเน่าเลย ผมก็ต่อรองเข้ามาว่าขอเถอะกล่องนี้แล้วก็กล่องดีๆซื้อเข้ามาครับ 20-30 บาท จากนั้นผมก็ทำการนี่เลยอุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องมีต่อจากนั้นนะครับ มันคือตัวเหล็กสำหรับเจาะรูนะครับ ที่แบบเป็นเวอร์ชั่นเอาไปเผาไฟนะ แล้วก็เอามาจิ้มทำรูอย่างนี้ ซึ่งมันจะเป็นเบอร์พอดีสำหรับอุปกรณ์ต่อไปแล้วคือกระถางนะครับ หรือใครจะเรียกว่าตะกร้อหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเรียกชอบเรียกกระถางต้นไม้นะ กระถางเบอร์เล็กสุดนะนี่เลย เราก็ใส่แบบนี้นะครับอ่ะเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ ต่อมาเราก็ต้องมีปุ๋ย A แม่ปุ๋ย AB นะครับ และตัวนี้ก็คือ ถุงสำหรับรองน้ำก้นกล่องนะครับ เผื่อบางทีกล่องที่เพื่อนๆได้มาไม่สามารถเก็บน้ำได้นะครับ มันร้าวมันมีรอยแตก แต่จริงๆผมจะใช้กล่องใช้ถุงตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีมดมันชอบเจาะกล่องโฟมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงแล้วกล่องโฟมมันเก็บน้ำได้ก็ไม่ต้องใช้ถุงก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นถุงดำใส่ขยะที่ว่าผ่าครึ่งมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวบางคลิปลองทำถุงดำให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปที่ต้องมีก็คือนี่เลย แก้วกงนะครับ ไม่ใช่มาชวนกินเหล้านะ แต่จะเอาไว้ตวงปุ๋ย AB เป็นปริมาณมาตรฐานนะครับ1แก้วกงเนี่ย มันจะเท่ากันหมดเลยนะ มันจะอยู่ที่ 75 ml หรือถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้เลยก็ดี หรือว่าถ้ามีตัวไซเร่งฉีดยาไว้สำหรับตวงเลยก็ดี ตัวนี้ก็จะเป๊ะนะครับ มี ml บอกสำหรับผมมันจะเล็กไปนะ ตัวเนี้ยแค่ 3 ml เพื่อนๆก็หามาตัวหลอดใหญ่ๆ แบบเข็มฉีดควายอ่ะเข็มฉีดยาควายครับ เอามามันจะประมาณ 250 ml มันก็สามารถตวงปุ๋ยได้เยอะนะ หรือว่าถ้าชำนาญแล้วนี่ ส่วนมากผมใช้เป็นตัวนี้ตวงแล้วก็คู่กับตัวนี้ถามว่ามีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าเพื่อนๆทำจนชำนาญ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะอยากมี เพราะว่าตัวนี้มันสามารถวัดค่า pH วัดค่า EC ของปุ๋ยที่เหมาะสม ซึ่งถ้าเรา ตวงขาดตวงเกิน ตัวนี้มันวัดรู้ได้ โดยที่เราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องปริมาณที่เป๊ะแล้ว แต่พอเราวัดค่าปุ๋ยลงไปปุ๊บเราก็รู้ว่าเราต้องปรับปุ๋ยเพิ่มหรือลดปุ๋ยนะครับ นี่คือสำหรับตัววัดค่าที่เป็นอุปกรณ์ตัวไปที่จำเป็นต้องมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าอยากทำให้ชำนาญต้องมีนะครับ เพราะว่าถ้าค่า pH น้ำ ที่เป็นกรดเกินไปเป็นด่างเกินไปมันไม่สามารถไม่เหมาะสมกับพืชนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดี และถ้าปุ๋ยมีปริมาณที่มากไป ก็อาจจะทำให้พืชเป็นเชื้อรารากเน่า หรือว่าเติบโตได้ไม่ดีได้ น้อยไปมันก็ไม่โตนะ ต่อไปคือตัวฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำตัวนี้มันถ้าเพื่อนๆซื้อมามันก็จะสีขาวสวยนะของผมมัน แช่น้ำไว้นานแล้ว แล้วก็ผมก็จะดึงมาใช้ทีละอันอย่างเงี้ย ใส่กับต้นพันธุ์แล้วก็คู่กับตัวตะกร้อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ สำหรับตัวฟองน้ำก็ต้องมีนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดหาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับมันจะมีบางร้านที่เขาขายเป็นเซตรวมมาก็คือกล่อง ถุงทุกอย่างเลยที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไม่รวมส่วนมากจะไม่รวมตัวนี้นะครับเขาจะจัดเซตมาให้เราพร้อมปลูกง่ายนะครับและส่วนมากจะไม่มีต้นพันธุ์นะต้นพันธุ์ก็ต้องเป็นร้านแยกอีกร้านหนึ่งนะ แต่ถ้าเพื่อนๆชำนาญปุ๊บมันก็จะซื้อแยกเป็นอย่างๆได้แต่ถ้าตอนแรกไม่เข้าใจที่จะหาร้านมันจะเปลืองค่าส่งโดยใช่เหตุนะครับถ้าซื้อทีเดียวมันก็จะคุ้มกว่านะผมแนะนำตัวร้านที่เขาจัดชุดเซตมาให้แล้วลองไปปลูกลองไปเรียนรู้ การดูแลพืชก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่เคยทำ เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับกล่องเราได้มา ก็พยายามล้างทำความสะอาดดีๆนะครับผมก็ ล้างได้เต็มที่แค่นี้แหละเพราะว่ามันก็ฝังแล้วนะ สภาพกล่องแล้วก็นี่นะกล่องผมมีรอยร้าวรอยแตกตรงนี้นะแต่ทำให้น้ำไม่ได้เต็มกล่องรั่วซึม ผมก็ต้องลองถุง นี่ถุงแบบนี้เลย โดยที่ถุง แบบนี้นะครับมันจะเป็นเบอร์ที่เขาสั่งมา เขาทำมาพอดีกับกล่องกุ้งกล่องส่วนใหญ่เลยนะ อาจจะใหญ่ดูใหญ่กว่าแต่ว่าเขาทำมาเผื่อนะครับสั่งเบอร์พอดีก็ได้ ก็เราดูให้ก้นมันพอดีแค่นั้นแหละ ดูให้มันใส่น้ำได้เต็มที่นะครับอย่าให้มีช่องว่างอากาศมากแค่นั้นแหละครับแต่ก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่ามีเชือกบอ ผมจะเอาไว้ รัดถุงทีหลังนะครับตอนที่ผมเอาไปลงปลูกแล้วนะเพื่อ ป้องกัน ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับบางทีมดมันชอบเข้าไปทำรังข้างใต้นะครับ มดเลียดมดเล็กนะถ้าเรามีเชือกมัดไว้มันก็จะเข้าได้ยากขึ้นนะครับสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องคอยป้องกันมดนะครับกับการปลูกผักไฮโดรระบบน้ำนิ่งปัญหาส่วนใหญ่คือมดนะ มดมันครอบเข้ามาในสวนซึ่งผมก็มีเทคนิคแชร์เป็นคลิปไปแล้วนะครับเป็นการใช้ ตัวผงโรยมดยี่ห้อซันเตียนะครับตัวนี้ใช้ดีเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ไปเบื่อมดแค่ที่มากินนะครับแต่ว่า มันใช้เวลานานนะกว่าจะตายมันก็จะเอาไปให้นางพญามันกินก่อน เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดกล่องที่เรา ได้มานะครับยังไม่ได้เจาะรูเราก็ทำการเจาะเลยนะ โดยการเนี่ยเรามีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะมีที่แบบว่าเป็นคล้ายๆตัวบัตรกี เหล็กนะครับ ร้อนๆจิ้มลงไปแล้วก็ทำรูโดยที่ผักสลัดพวกผัก green oak red oak ส่วนใหญ่จะไว้แค่6รูนะแต่ของผมก็เจาะรูไว้แล้วนะหรือถ้าเพื่อนๆสั่งแบบเซตที่เขาขายกันเขาก็จะเจาะรูมาให้เลยหรือว่าเขาก็จะมีตัวเนี้ยติดมาให้ด้วยให้เรามาเจาะอีกทีนะครับ พอเราเจาะแล้วปุ๊บจากนั้นนะครับตะกร้อเราก็เตรียมมาแล้วนะ ผมก็จะใส่รูไว้พร้อมเลยรอไว้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาหยิบ ทีละอันนะ ต่อจากนั้นผมลืมพูดไปสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับที่เราต้องมีคือต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ก็ต้องเป็นต้นพันธุ์ที่คุณภาพนะครับหรือมันมี2วิธีนะครับคือ1วิธีที่เพื่อนๆเพาะเองนะครับและ2คือเพื่อนๆสั่งจากที่ที่เขามีความชำนาญในการเพาะแล้วเอามาลงปลูกได้ทันทีเลยแล้วแต่สะดวกนะครับโดยส่วนตัวผมจะชอบวิธีการที่ ซื้อต้นพันธุ์มานะครับเพราะว่า1แล้วมันไม่ต้องเสียเวลานะครับเวลาก็จะไปอยู่ที่ คนที่เขาฟาร์มที่เขาเพาะต้นพันธุ์เลยประมาณ 10-15 วันเลยนะครับกว่าจะได้ต้นพันธุ์ขนาดที่ผมสั่งมาวันนี้นะก็จะได้เรื่องลดทั้งเวลาแล้วก็ความสะดวกไปแต่อาจจะเสียเงินเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่ก็คุ้มค่าอยู่นะโดยที่บางพืชต้นบางอย่างนะครับผักสลัดบางอย่างผมบอกเลยว่าเพาะยากส่วนตัวผมก็ยังไม่สามารถเพาะได้นะครับก็สั่งมาจากในเน็ตนะครับสำหรับต้นกล้านะครับผมจะสั่งเป็นนี่เลยครับ ของ ฟาร์มนี้นะครับฟาร์มชนทิชานะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองคลิกเข้าไปสั่งดูนะโดยส่วนตัวที่ผม ทำ มาหนึ่งเลยของเขาคุณภาพสองเลยเขามีต้นพันธุ์ให้เลือกเยอะแล้วบางครั้งเขาก็จัดโปรโมชั่นราคาถูกบีบให้เราทำเกษตรเพิ่มมั่วอีตัวไปหมดนะครับอ่ะวันนี้ผมก็เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆนะครับผมก็เพิ่งได้รับของวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาลองเปิด กล่องกันเลย ก็ เขาค่อนข้างส่งไวนะครับแล้วก็เขาแพคเกจจิ้งต้นพันธุ์มาดี ผม สั่งผักชีกับต้นโอ๋นะแต่เขาแถมต้นหอมมาให้ด้วยนะเหมือนเขาบอกว่าเขาคงเห็นว่าผมว่างเกินไปนะครับ รอบนี้ผมสั่งเป็น green oak red oak ผักกาดหอมอิตาลีอันนี้ตั้งโอนะครับอันนี้ผักชีอันนี้ต้นหอมแล้วก็อันนี้ผักเคลนะ ผมก็สั่งมาเยอะเลยรอบนี้ไม่รู้จะ ปลูกทันมันยืดหรือเปล่านะแต่ก็เราก็จะเอามาแค่ผักชีนะครับ โดยฟาร์มนี้เขาจะเพาะเป็น เพาะในดินนะครับ แต่ส่วนตัวเรามาปลูกเป็นผักไฮโดรน้ำนิ่งนะ ผมก็จะแนะนำวิธีการล้างรากด้วยในตัวนะครับสำหรับต้นพันธุ์นี้ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปนะครับแก้วหาเหยือกมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ปุ๊บ แล้วเราทำการใส่น้ำนะครับเตรียมน้ำมานะครับสำหรับที่เราได้ต้นพันธุ์แบบเป็นดินมานะครับไม่ยากเลยเพื่อจะเอามาลงกล่องไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้ม อย่าง ดึงขึ้นมา หลุมนึงอย่างนี้นะครับน่ะกอหนึ่ง บางทีเขาจัดโปรเหลือบาทหนึ่ง2 บาทนะครับ กอหนึ่งอย่างเงี้ยผมนับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต้นนะไม่รู้เขาอัดไปปลูกแล้วมันรอดได้ไงนะผมไม่เคยเพาะได้ ตัวนี้เป็นผักชีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำผักชีให้ดูก่อน นะพอเราได้ต้นพันธุ์อย่างนี้มานะครับ ก็จุ่มมันลงไปเลย หรือว่าเราจะแช่ทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบ ทำในปริมาณที่เยอะทีเดียวแช่ทิ้งไว้หมดเลยก็ได้ แล้วก็แต่ก็อย่าทิ้งไว้นานนะครับ น้ำต้องห้ามร้อนด้วยนี่นะครับ เราก็จะค่อยๆทำการ ขยี้ขี้ดินออกเลยนะครับ เนี่ยต้นอ่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ซึ่งถ้าเป็นกอใหญ่มากก็อาจจะรากพันหน่อยนะครับ แต่ก็ตอนจังหวะเราดึงเราก็ใช้ประมาณ 3-4 ต้นนะผมจะใช้ 4 ต้น ต่อ 1 หลุมนะครับอาจจะมีรากขาดมั่งไม่เป็นไรครับ ช่างมัน ประมาณนี้ก็พอรอดนะใช้ได้ นี่นะ ผมก็จะดึงแยกออกมาจากกอเขาเนี่ย1หลุมนะ แยกออกมา4ต้นเอง ตอนหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย1ตะกร้อ นี่นะครับ แล้วมันก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาใส่ฟองน้ำกันเลย ตัวฟองน้ำ เขาก็จะให้มาเป็นแผงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเราก็จะดึงออกมา1ก้อนน้อยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามันมา อย่างนี้ตัวฟองน้ำเขาจะเจาะรูมาให้แล้ว ถ้าเพื่อนซื้อฟองน้ำจากร้าน20มาก็จะลำบากหน่อยต้องมาเจาะรูเองทีนี้เราก็จะนี่ครับฉีกมันออกอย่างนี้เลยนะเนี่ย เห็นไหม จากนั้น เราก็เอานี่เลยต้นกล้าของเรา วางตัวโคนต้นนะครับฟองน้ำเราควรจุ่มน้ำหน่อยนะครับ ให้มันมีความหมาดไม่ต้องถึงกับแฉะมากนะ วางตัวโคนต้นนี้นะครับ ไว้ตรงกลางเลย เราจะจัดแต่งมันให้เข้าซอกเล็กน้อยนะครับ ให้มันห่างๆกัน นิดหน่อยนะ เพื่อให้ไม่ให้ต้นมันแน่น แต่ก็ไม่ต้องมากครับ สุดท้ายเดี๋ยวต้นมันจะหาทางแยกจากกันเองนะ แล้วก็ขยายกอ เราจะเป็น3ต้นก็ได้นะ2ต้นก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย แต่ผมส่วนตัวผมจะชอบเป็น4ต้น ปุ๊บ จากนั้นเราก็จะตะกร้อมาเลยนะครับ วิธีต่อไปคือ เอาลงไปอย่างนี้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผักสลัด green oak red oak ผมจะแนะนำให้ใส่จากบนลงล่างนะ เพราะว่าเพื่อป้องกันรากเขาหัก แต่อย่างเงี้ยคือรากเขามีน้อย เราก็ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องมันไม่ค่อยโดนรากเท่าไหร่นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ ดันฟองน้ำลงไปครึ่งหนึ่งนะ ค่อยๆจับฟองน้ำนะครับ ลงไปครึ่งหนึ่ง ลงไปเพื่อ ให้มันอยู่สนิทนะครับไม่คอนไม่ร่วง แน่นๆอย่างนี้ แต่ถ้าพืชบางอย่างเราไม่ต้องเอาลงไปก็ได้นะครับ เราวางไว้บนตะกร้อ แล้วตัวรากเขาก็จะเดินอ้อมข้างนะครับ แต่ ไม่แนะนำนะครับ เพราะตะกร้อจะเสีย ตัวตะกร้อเนี่ยมันจะแน่นแล้วแตก นี่เสร็จแล้วเราก็ให้รากเลยมาอย่างนี้เลยนะ ได้หนึ่งกอแล้ว เราก็ใส่ลงไป กอนี้โอ้โหได้เยอะเลยนะครับผมจำได้ว่าเนี่ยกอนี้ผมใส่แค่3เองนะ ไอ้พวกกอ4ต้นเนี่ยผมแยกไปกินหมดแล้วเพราะว่ามันแน่นเกินไป เพื่อนจะใส่3หรือ4ก็ได้แต่ผมจะ ใส่4หรือ3เพราะจังหวะดึงอย่างเช่นผมบางทีดึงขาดนะครับเนี่ย ถ้าผมดึง3ต้นมาแล้วลากขาดใต้โคนเลยแล้วไม่สวย หน้าอย่างเงี้ย ผมจะไม่ค่อยเอา นะผมก็จะเอาน้องออกไปเลยก็ได้อยู่นะความจริงอ่ะ ก็ได้อยู่อันนี้เห็นไหมผมดึงเนี้ย3แล้วดึงดีหลุด ที่เหลือเป็น5เลยผมก็จะแยกอีกมั่งอ่ะเดี๋ยวจะไว้หลุมต่อไปเดี๋ยวแช่ไว้ก่อน นี่นะเราก็จะทำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆเลยจนได้อย่าง ถังนี้ผมมี12หลุม กินกันไป12สัปดาห์เลยนะถ้าเราทำกับข้าวจากตั้งโอ12ครั้งนะอ่ะ12หม้อ ทำขั้นตอนเดิมไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เลยเอาฉีดฟองน้ำเหมือนเดิม เอาตัวต้นหอมอันนี้อะไรผักชีนี่ไม่ใช่ตั้งโอเอาตัวผักชีนะครับ ใส่ฟองน้ำเหมือนเดิม เราเข้าตะกร้อเลยใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบเท่าไหร่ทำกลางคืนอ่ะจะได้ไม่ร้อน ต้นไม้จะได้ไม่เหี่ยวครับ กลางวันก็ได้อ่ะแล้วแต่สะดวกเลยแต่ว่าใจเย็นครับ อ่ะแล้วสุดท้าย เรียบร้อยครับ เราก็ใส่ต้นพันธุ์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะดูเป็นงานเป็นการเลยเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน แล้วลองนึกภาพเราลงประมาณ 10-20 กล่องนี่ก็เยอะ อาจจะดูเลอะๆหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำนะเพราะว่า มันเป็นขุยมะพร้าวนะคุณผู้ชมที่เขาเพาะต้นพันธุ์มา จากนั้นพอเราเตรียมต้นพันธุ์ใส่ฟองน้ำใส่ตะกร้อของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการเติมปุ๋ยเลยนะ เริ่มรู้สึกสำเนียงแปลกๆเดี๋ยวเราจะเอาฝากล่องกับต้นพันธุ์เราหลบก่อนไปนะครับ นะระวังไปวางดีๆนะครับหาอะไรวางรองอย่าให้รากเขาหักนะ ขั้นแรกเลย สิ่งที่เราต้องมีต่อไปคือปุ๋ย A นะครับปุ๋ย A จะเป็นน้ำสีแดงๆนะ บอกให้เตรียมไว้นะครับในคลิปที่แล้วนี่คือแก้วกงนะตัวนี้จะมีปริมาณ 75 ml นะครับก็คือ1 cc ก็เท่ากับ 1 ml แหละ 75 มิลลิลิตรก็เท่ากับ 75 cc นะครับตัวนี้ ผักชีผักตั้งโอ ขึ้นช่ายนะครับเขาจะใช้ปริมาณปุ๋ยอยู่ที่5 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะฉะนั้นตัวกล่องกุ้งผมจะใช้น้ำ30 ลิตรน้ำ30 ลิตรก็ต้องใส่ปุ๋ย150 ml นะครับก็คือ150 cc นั่นแหละ เราจะใช้แก้วตัวเนี้ย ตวง2แก้วกงนะครับต่อแม่ปุ๋ย A และ B เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวปุ๋ย A นะครับ ผมแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งเราควรละลายปุ๋ย A ทิ้งไว้ก่อนนะค่อยใส่ปุ๋ย B เพราะว่าถ้าเราใส่ A แล้วใส่ B ตามทันทีเลยโดยมากแล้วตัวปุ๋ยนะครับจะละลายไม่เข้ากัน นะเราต้องทิ้งให้ตัวปุ๋ย A ละลายน้ำให้ดีก่อนนะครับ เราก็จะค่อยๆตวงไปเลย2แก้วกงนะล้นๆมั่งไม่เป็นไร เหลือดีว่าขาดครับ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่น้ำนะครับ โดยที่ผมจะยังใส่ไม่เต็มนะน้ำที่ผมใส่ก็จะเป็นน้ำประปาแหละครับ ผมไม่ค่อยชอบใช้น้ำจาก บ่อจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันจะชอบมีเชื้อมั่วตัวปะปนมานะครับ ในน้ำประปาเขาก็จะฆ่าเชื้อมาแล้วโดยคลอรีนนะ แต่ว่าเราก็ต้องมาพักไว้สัก3 วัน 4 วันนะครับ ให้ตัวคลอรีนนะมันละลายน้ำไปก่อนนะ ผมก็ใส่น้ำไปก่อน20 ลิตร นี่เลย เรียบร้อยเราก็จะทำการกวนนะครับตอนใส่มันก็ละลายดีแล้วนะแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาอย่างน้อยถึง5 นาทีก็ดีนะครับแต่ส่วนตัวผมจะพักไว้ครึ่งชั่วโมงเลยเพื่อให้ตัวปุ๋ย A ละลายน้ำได้ดีก่อนนะครับแล้วจะค่อยเติมปุ๋ย B ในสัดส่วนที่เท่ากันก็คือ2แก้วตวงนี้นะหลังจากผมทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะทำการใส่ปุ๋ย B ต่อเลย โดยที่ก่อนใส่ทุกครั้งนะครับควรเขย่าแม่ปุ๋ยดีนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการตกตะกอนนอนก้นบ้างนะครับปุ๋ย B ที่เราใช้แล้วก็ใช้2แก้วตวงเท่ากันเลยนะ ค่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวผมจะมีเป็นคลิปสั้นคลิปช็อตนะครับ ลงเพื่อติดตามผลของต้นที่เราได้ลงคลิปไว้นะครับเพื่อนๆก็กดติดตามไว้เลยจะได้เห็น ผลการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ที่เราได้ทำคลิปนะแชร์เทคนิคกันไว้ ตัวนี้ทำวิธีนะครับตัวปุ๋ยมันก็จะละลายเข้ากันดีนะ จากนั้นผมจะต้องเติมน้ำอีก10 ลิตรนะครับเพื่อให้พอดีตัวฟองน้ำนะครับเพื่อให้ต้นได้เอาเกี่ยวปุ๋ยไปใช้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะเดี๋ยวผม จะเอาไปตั้งแล้วก็เติมน้ำอีก10 ลิตรเพื่อให้มันพอดีกับต้นนะครับแล้ว สังเคราะห์แสงได้เลยนะ แต่วันนี้ผมก็จะไว้งี้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าผมจะยกไม่ไหวเอา มันจะหนักเกินไปนะครับจากนั้นผมก็จะเอาต้นมาเลย ตอนเราใส่ค่อยๆนะครับดูเผื่อบางทีรากเขายาวจัดแล้วก็ มันไปพับหนีบหักนะครับหนีบบางทีแห้งเลยเราไม่รู้ กล่องกุ้งเขาจะมีความดีอย่างหนึ่งคือเขาจะมีร่องที่พอดีนะ เรียบร้อย ผมเป่าเสกคาถา ไปแล้ว อันนี้คือขั้นตอนปกตินะครับ อุปกรณ์ปกติผมก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็คือมันจะมีเซตขายที่สำหรับผู้เริ่มต้นได้เหมาะสมเลยนะครับ ว่าเราไม่ต้องไปเตรียมซื้อนั่นซื้อนี่เยอะแยะนะครับสำหรับอุปกรณ์พื้นฐาน และสำหรับสิ่งที่บอกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ก็จะเป็น2ตัวนี้แหละครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ เพื่อนๆอยากทำให้ชำนาญนะครับ มันควรต้องมีสำหรับตัวแรกนี่คืออุปกรณ์วัดค่า pH และวัดค่า EC ของ ปุ๋ยนะครับ ค่า pH ที่เหมาะสมของพืช แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกผักในระบบน้ำนิ่งนะครับ ผ่านไป1เดือนเดี๋ยวต้นมันก็จะโตประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะเริ่มโตแบบนิ่งๆนะพอรากมันจะเริ่มแน่นก็คือมันจะอาจจะไม่ใหญ่ไม่ทำกอไปมากกว่านี้แล้ว แต่เขาจะเริ่มทำยอดแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่มันก็แน่นกล่องอยู่ดี เดี๋ยวเราก็ต้องทยอยเก็บกินหรือว่าแจกชาวบ้านช่องหรือเอาไปขาย สร้างรายได้ให้เราได้นะครับ1เดือนผ่านไปหรือว่ามันก็จะประมาณ1เดือนถึง45วันนะครับ ในระยะการเก็บเกี่ยว ก็ต่อไปผมแนะนำตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องมี หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้ามีมันจะทำให้การปลูกระบบแบบนี้สบายยิ่งขึ้น เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ในการปลูกระบบน้ำนิ่งแบบนี้นะครับ คือปัญหาเชื้อรารากเน่านะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่กับที่แล้ว มันมีความที่แบบอาจจะมีเชื้อราปลาในอากาศปะปนเข้ามา หรือว่าต้นพันธุ์ที่เราได้มาอาจจะมีเชื้อราติดมานะครับ ซึ่งในกระบวนการของน้ำเชื้อรารากเน่าจะเป็นได้ง่ายกว่าในดินที่อาจจะโดนแสงแดดโดนอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเรามีการฝังเชื้อไตรโคเดอร์มาไว้แล้วนะครับ มันจะช่วยจัดการเชื้อรารากเน่าได้ดีมากเลยทีเดียว ซึ่งผมปลูกมาแบบบางทีเติมปุ๋ยล้นหรือว่าเกินหรือว่าใช้ระบบอินทรีย์ที่ว่าเราไม่ได้ใช้แม่ปุ๋ย AB เป็นใช้พวกฮอร์โมนนมสดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวเนี้ยมันก็เป็นเชื้อราเน่าได้ง่าย แต่ว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยผมบอกเลย มันช่วยได้มากเลยนะครับ มันเป็นเชื้อราที่ดีที่มันจะไปกินเชื้อราร้ายแล้วเชื้อรารากเน่าเป็นอะไรที่มันชอบ เพราะว่าไตรโคเดอร์มามันชอบฝังอยู่ตามรากตามโคนต้นนะครับ เนี่ยผมแนะนำแต่ไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีเราก็สั่งเซตตัวนี้มาปลูกได้ลองเรียนรู้กันดูก่อน ลองเก็บผลผลิตรุ่นแรกๆดูก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาแนะนำเป็นแบบกระถางเดียวที่เพื่อนๆอาจจะชอบ อยากจะลองปลูกโหระพากะเพราหรือว่าผักกินแก้มกับลาบนะครับ โดยผมจะเป็นการปลูกแบบกระถางเดียวแล้วใส่ปุ๋ย AB แบบนี้ แล้วเราทำครั้งเดียว เก็บกินไปได้3เดือนถึง6เดือนเลยนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเราก็ต้องมีการเติมน้ำสักเดือนละครั้งถึง2ครั้งนะครับ แต่เป็นการดูแลที่ไม่ยุ่งยากเลย วางไว้ข้างบ้านเราเก็บกินได้ตลอดเกือบอาจจะทั้งปีเลยนะครับ ถ้าเราดูแลดีและใส่ไตรโคเดอร์มาเพื่อไม่ให้รากมันเน่านะครับเพราะมันอยู่ในน้ำแช่น้ำตลอดนะ สำหรับ วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่ง ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะถือว่าเพื่อนๆมีสมาธิที่ดีมากเลยหวังว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเก็บไปเป็นความรู้ต่อยอดไปเป็น ธุรกิจให้ตัวเองประกอบอาชีพได้ หรือว่าจะทำไว้ให้ที่บ้าน กิน หรือว่าทำเป็นงานอดิเรกเพื่อพัฒนาสมองความคิดเราก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ